พบกันเช่นเคยนะคะ เมนูที่แม่อ้อยจะจัดวันนี้นะคะ แม่อ้อยจะนำไปทำบุญแล้วก็อีกส่วนหนึ่งจะเก็บไว้ไหว้ในบุญข้าวสากนะคะ บุญข้าวสากประเพณีของไทยอีสานนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะแม่อ้อยจะมาเตรียมตัวแป้งกันก่อนค่ะ นี่จะเป็นแป้งนะคะ แป้งสาลีตากิเลนเหลืองนะคะ ใช้ เจ็ดร้อยหกสิบ กรัมค่ะ ตัวนี้จะเป็นน้ำตาล แปดสิบ กรัม ตัวนี้จะเป็นยีสต์นะคะ สี่ช้อนชา แล้วก็ตัวนี้จะเป็นผงฟู สี่ช้อนชาค่ะ วันนี้แม่อ้อยจะนวดแป้งด้วยนมสดนะคะ นมสดนี้นำไปอุ่นเรียบร้อยค่ะ นมสด ห้าร้อยหกสิบ กรัมนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาผสมตัวนี้กันก่อนค่ะ แม่อ้อยเทน้ำตาลนะคะ อันนี้จะเป็นแบบอุ่นๆนะคะ ห้ามร้อนนะคะ ไม่งั้นยีสต์เราจะตายนะคะ แล้วก็นำยีสต์ลงไปเลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวแม่อ้อยจะพักไว้ ห้า นาทีนะคะ ทีนี้ระหว่างรอเราก็มาร่อนตัวแป้งกันก่อนค่ะ ผงฟูนำลงไปร่อนเลยค่ะ นี่นะคะ เหตุผลที่เราร่อนแป้ง เพราะบางทีแป้งเขาจะเป็นก้อนแบบนี้ค่ะ ได้เวลาแล้ว นี่นะคะ ยีสต์เขาทำงานแล้วค่ะ ทีนี้เรามาเริ่มนวดกันเลยนะคะ แม่อ้อยขอใส่เกลือไปนะคะ หยิบมือนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มนวดกันเลยค่ะ เทส่วนผสมตัวนี้ลงไปนะคะ แม่อ้อยล้างมือสะอาดแล้วนะคะ ขอใช้มือนวดนะคะ แม่อ้อยจะไม่ใส่ถุงมือค่ะ และส่วนผสมอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่จะใช้นะคะ ก็คือเป็นน้ำมันพืชนะคะ ทีนี้แม่อ้อยจะใส่น้ำมันลงไปนะคะ แม่อ้อยก็จะลืมแบบจะรีบนะคะ เพราะวันนี้ต้องพาคุณยายไปฉีดยา ก็เลยช่วงเช้านี้ตอนต้องรีบทำ ก็ลืมโน่นลืมนี่ น้ำมันนะคะ แม่อ้อยใส่ไปแปดช้อนนะคะ ด้วยอารมณ์ที่รีบนะคะ เลยลืม เดี๋ยวช่วงที่แม่อ้อยพักแป้งไว้ค่ะ เราก็จะค่อยมาทำไส้กันนะคะ เดี๋ยวส่วนผสมเดี๋ยวแม่อ้อยจะลงไว้ท้ายคลิปนะคะ ตรงมุมสามเหลี่ยมนะคะ นี่ตอนนี้แม่อ้อยก็นวดไปเป็นเวลาเจ็ดนาทีแล้วค่ะ ต้องทดเวลาไปนิดนึงค่ะ เพราะว่ามาเสียเวลาตอนที่เติมน้ำมันนะคะ นี่นะคะ ทีนี้เดี๋ยวแม่อ้อยจะพักแป้งไว้นะคะ เดี๋ยวแม่อ้อยจะเอาพลาสติกมาแรปค่ะ คือช่วงนี้มันจะเป็นหน้าฝนนะคะ พายุเข้า แดดก็ไม่ค่อยมี เดี๋ยวแม่อ้อยจะพักแป้งไว้หนึ่งชั่วโมงนะคะ ถ้าใครไม่มีตัวพลาสติกแรปก็สามารถใช้ผ้าขาวบางนะคะ อันนี้แม่อ้อยต้องการความเร็วก็เลยจะไม่ให้ลมเข้าเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวแม่อ้อยขอพักแป้งไว้หนึ่งชั่วโมงนะคะ ระหว่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาทำไส้กันค่ะ แม่อ้อยใช้หมูสับหนึ่งกิโลนะคะ คือสัดส่วนก็จะเป็นมันหมู สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็เนื้อหมู เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะซอสปรุงรสไปก่อนนะคะ ห้าช้อนนะคะ ตามด้วยน้ำมันหอย น้ำมันหอยหกช้อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลค่ะ หก น้ำตาลหกช้อนนะคะ ใส่เกลือไปหยิบมือค่ะ ทีนี้ตามด้วยพริกไทยนะคะ พริกไทยอีกสองช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมันงานะคะ น้ำมันงาแม่อ้อยใส่ไปสองช้อนโต๊ะค่ะ อ้อยตามด้วยแป้งข้าวโพดค่ะ สองช้อนนะคะแม่อ้อยใส่ไข่หนึ่งใบค่ะ ทีนี้เราก็จะมานวดกันเลยค่ะเสร็จนะคะแม่อ้อยใส่ตัวนี้ลงไปเลยค่ะ ต้นหอมนะคะ ทีนี้เดี๋ยวแม่อ้อยจะนำไส้นะคะ ไปพักไว้ในตู้เย็นก่อนนะคะ นี่ค่ะ แป้งของเรานะคะ ขึ้นฟูดีมากเลยนะคะ ทีนี้เราจะมาจัดการกับตัวแป้งกันเลยค่ะ ทีนี้แม่อ้อยจะโรยแป้งนวลลงไปนะคะเดี๋ยวเรามาแบ่งแป้งกันก่อนนะคะ ของแม่อ้อยคือไม่ได้ทำขายนะคะแม่อ้อยก็จะทำก้อนใหญ่ไปเลยค่ะ ไม่ได้มาชั่งนะคะ แม่อ้อยก็กะเอาเลยค่ะ คือวันนี้จะประมาณว่ารีบมากเลยค่ะ เพราะว่านัดคุณยายไว้จะพาคุณยายไปฉีดยาค่ะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวแม่อ้อยจะคลุมด้วยผ้าขาวบางไว้นะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็พักแป้งให้คลายตัวแล้วค่ะ แม่อ้อยพักไว้ประมาณสิบ สิบนาทีค่ะ วันนี้แม่อ้อยนึกว่าแป้งจะไม่ขึ้นดีนะคะแม่อ้อยใช้เวลาพักแป้งแค่สิบเอ่อสี่สิบห้านาทีเองนะคะ ปรากฏว่าผิดคาดค่ะ เสร็จแล้วจับจีบนะคะ นี่นะคะ เราใช้มือดันค่ะ นี่นะคะ ไปง่ายเลยค่ะ แต่แม่อ้อยก็ห่อไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้ววางที่กระดาษนะคะ เก็บแล้วเอาไปวางที่ซึ้งนะคะ เสร็จแล้วก็คลึงค่ะ เว้นตรงกลางไว้ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็จับจีบกันเลยค่ะ เสร็จนะคะ แล้วก็หมุนนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็วางไว้ที่กระดาษนะคะ แล้วก็วางที่ซึ้งค่ะ เดี๋ยวแม่อ้อยขอทำอีกก้อนหนึ่งนะคะ เอาแป้งนวลทาแล้วก็เอาแป้งวางนะคะ แล้วก็ใช้ตัวนี้ค่ะ เว้นตรงกลางไว้นะคะ เสร็จแล้วนำแป้งขึ้นมาเลยค่ะ วางที่มือนะคะ เสร็จแล้วตักไส้ใส่ค่ะ วางด้วยไข่แดงนะคะ เสร็จแล้วจับจีบเลยค่ะนี่นะคะ จับสองมือนะคะ แล้วก็ดันนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ คือถ้าใครไม่ถนัดก็คือจะใช้วิธีไหนก็ได้นะคะ ก็คือประมาณนี้นะคะ ก็คือทำยังไงก็ได้ค่ะ คือให้เขาเป็นมีมีร่องอะค่ะ มีร่องจีบอะค่ะ เวลานึ่งออกมาเขาจะสวยนะคะ แต่ไม่ก็ทำไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ โอเค แล้วก็ใส่ตัวนี้ไว้ค่ะ เสร็จแล้วเอาใส่ซึ้งนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแม่อ้อยขอทำให้เสร็จนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันต่อค่ะ นี่นะคะแม่อ้อยทำเสร็จแล้วหนึ่งซึ้งนะคะ ทีนี้แม่อ้อยจะใช้ผ้าขาวบางปิดไว้นะคะ นี่นะคะซาลาเปาที่แม่อ้อยพักไว้แม่อ้อยพักไว้สิบห้านาทีนะคะ เดี๋ยวทีนี้เรานำไปนึ่งกันเลยค่ะ นี่นะคะ ก็เดือดเต็มที่แล้ว นึ่งไปเลยค่ะ เราจะใช้เวลานึ่งประมาณสักสิบถึงสิบสองนาทีนะคะ เราต้องเช็ดฝาซึ้งด้วยนะคะ นี่นะคะ จะได้แห้งนะคะ ปิดเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันต่อนะคะ ทีนี้ก็ครบเวลาตามที่กำหนดแล้วนะคะ เราต้องเปิดแล้วเอาออกอย่างเร็วนะคะ ไม่งั้นน้ำหยดค่ะ นี่ แล้วเดี๋ยวมาดูตอนเย็นนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยนะคะสำหรับซาลาเปาของเรานะคะ นี่นะคะ แม่อ้อยก็ห่อไม่สวยเท่าไหร่ค่ะ นี่แม่อ้อยจะมาแกะให้ดูนะคะ อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ คือประมาณว่ารสชาตินี้ผ่านค่ะ นี่นะคะ ดูเนื้อแป้งเขานะคะ อร่อยใช้ได้เลยค่ะ
ส่วนผสมเดี๋ยวแม่อ้อยจะลงไว้ท้ายคลิปนะคะ ตรงมุมสามเหลี่ยมนะคะ กดเข้าไปดูนะคะ ทำกันง่ายๆนะคะ ไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ เช่นเคยค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงเขาแล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ